TikTok เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มเราเป็น user ตัวกลางคือ เอ ไอ หัวใจหลักในการเล่น TikTok คือการมีปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการกดข้อจอเข้าใจกดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ต่างๆโยนของขวัญเก็บของอะไรทุกอย่างนั่นคือการมีมีปฏิสัมพันธ์การดูคลิปก็เช่นเดียวกัน เจอคลิปปุ๊บดูให้จบสมมุตินะคะอ่าดูให้จบ วิธีการดูคลิปให้จบสมมุติว่าคลิปนั้นมันอาจมีเนื้อหาสาระดีแล้วก็ดูจบเลย แต่สมมติว่าเราอยากจะดูจบเร็วๆก็มีทางลัดในการดูคลิปให้จบเร็วนะคะอ่ะทางลัดก็คือลูดแถบตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางลัดมันเหมือนพี่ดูจบแล้วหนึ่งครั้งยังเรายังไม่กดหัวใจนะดูจบสองครั้งดูจบสามครั้งแล้วค่อยมากดหัวใจแล้วค่อยมาพิมพ์คอมเมนต์ถ้าพิมพ์ให้มันสอดคล้องกับคลิปนั้นถ้าคลิปนั้นมีประโยชน์ขอบคุณค่ะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะขอบคุณที่แบ่งปันค่ะในกรณีที่เราพิมพ์ไปข้อความของเราจะเด้งอยู่ตรงนี้ทุกพิมพ์คอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากจะเอาเก็บคลิปนี้ไว้ดูไหมถ้าเรากดสีเหลืองแบบนี้มันคือการบันทึกคลิปนี้ไว้หน้าช่องของเราแล้วพี่ค่อยไปแชร์แชร์คือดูจบค่ะเยี่ยมค่ะแล้วก็ไปกด repost ช่องของเราชื่อของเราจะไปปรากฏตรงคลิปของเพื่อนทันทีเป็นการโปรโมตตัวเองแบบไม่เสียตังค์การ repost คือการโปรโมตตัวเองบนช่องคนอื่นเหมือนปักป้ายโฆษณาที่ชาวบ้านแต่ไม่ได้เสียตังค์แล้วพี่คิดว่าถ้ารู้ว่าคนมันดูเยอะแล้วเขาผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เฮ้ยอีนี่เป็นใครทำไมหน้าตาดีจังทำไมโค้ชถึงสอนเรื่องของการตั้งชื่อตั้งรูปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์การที่เรามีรูปโปรไฟล์ที่มันดูแล้วมันสะดุดตาเพราะว่ามันมีคนที่เขามาติดตามเราเพราะรูปโปรไฟล์ก็มีทุกคลิปไม่ต้องไปหวงตัวเราต้องเป็นคนที่เสนอหน้าและเสนอตัวสอนแล้วช่องนี้นะคะมีดีหลายอย่างค่ะชัดเจนนะคะขอบคุณค่ะพี่นิดเราต้องเป็นคนเสนอหน้าและเสนอตัวเราอยู่ในห้องไลฟ์ถูกไหมเราก็ต้องพิมพ์สวัสดีค่ะนะคะแท็กหาการพิมพ์คอมเมนต์เสนอเสนอตัวสุดฤทธิ์จนให้เขาปักหมุดฉันให้ได้นั่นคือที่ประสบความสำเร็จถ้าดูคลิปก็ต้องเสนอหน้าและเสนอตัวโดยการ repost เอาหน้าตัวเองออกไปเข้าใจไหมคะว่าทำไมต้อง repost เข้าใจยังอ่ะปักโฆษณาบนพื้นที่คนอื่นแบบฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เขียนไหมคะจบนะคะในเรื่องของการดูคลิปแค่นี้เอง